SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเอ่อ Luang Prabang นะฮะ ก็ อยู่ที่ตลาดกลางคืนนะครับเขาเรียกว่าตลาดมืด ตลาดกลางคืน ตลาดแลงอะไรเงี้ยครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะครับ ช่วงนี้มันก็ประมาณสักเอ่อ สามทุ่มกว่าแล้ว ตลาดก็เริ่มเก็บบ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ถนนสายอาหารแล้วกันนะครับ ว่าคึกคักขนาดไหนนะฮะ ถนนสายนี้นะครับ ก็เมื่อหลายปีที่แล้วนะผมมาก็ มาเดินซอยนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะกับ รูปแบบของอาหารนะที่เขายัง คงไว้ซึ่ง รูปแบบของอาหาร ลาวนะฮะ ขอย้ำนะครับเป็นอาหารลาวนะครับ ก็จะคล้ายๆกับอาหารอีสานนะฮะนะครับ อาหารลาวคือเป็นอาหารประเทศลาวจริงๆนะฮะคือคือแต่รูปแบบ ผมคิดว่าก็คล้ายๆกับทางอีสานที่เขาทานกันนะครับ มาดูว่าอาหารมีอะไรบ้างครับ เนี่ยสิ่งที่ผมชอบคือมะกอกนะฮะสุดยอดครับตำส้มตำอร่อยมาก นี่ครับ ส้มตำลาวแท้ๆต้องมีมะกอกนะครับแล้วก็มีพวก มะเขืออะไรพวกนี้ครับชนิดต่างๆนะฮะแต่ผมแปลกอย่างหนึ่งที่ไม่ไม่ยักก็มีปูเนาะไม่ทราบว่าหายไปไหนแล้วสมัยนี้ไม่กินกันแล้วเหรอครับปู หน้าฝนเป็นปูนานะครับอืมที่นี่เขากินปูนากันนะฮะไม่เหมือนกับทางเอ่อประเทศไทยทางภาคใต้จะกินปูม้าปูเออไม่ใช่มีปูม้าแล้วก็ปูเค็มอะไรอย่างเงี้ยครับที่นี่ไม่ไม่นำนำเข้ามาขายปูเค็ม ไม่ได้เอามานะครับก็เขาจะทำเป็นปูนานะฮะแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีต้องรอหน้าฝนนะเขาได้ทานกันนะครับแบบนี้ครับกับร้านส้มตำแบบฉบับของคนลาวแท้ๆนะฮะ <coughs> นี่ครับ ซอยนี้ผมคิดว่าตอนเช้าน่าจะมีมีอ่าของสดขายนะฮะตลาดเช้านะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแนวเอ่ออาหารจีนนะฮะสุกี้อะไรพวกนี้ครับ ก็เลือกเลือกได้เลยครับตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมูย่างนะครับ อืมหมูย่างน่ากินมากครับ มันยิ้มให้เราด้วยครับ <coughs> แล้วก็มีไก่ครับโอ้ มันเยิ้มน่ากินมากครับ นี่จะเป็นพวกประมาณว่าข้าวแกง สั่งใส่ถ้วยสั่งกลับบ้านอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็มีพวกเอ่อคนต่างชาติมานั่งทานกันนะฮะอ่าลิ้มรสอาหารของประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะนี่ครับ บางคนก็นั่งดื่มเบียร์กันด้วยอะไรด้วยอย่างงี้ครับ ครับต่างชาติเขาอยากลิ้มลองอาหารแบบต่างประเทศบ้างนะฮะเหมือนประเทศเขาก็ได้กินอาหารอีกอย่างหนึ่งแต่มาที่เมืองลาวก็ได้กินอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ ขนาดผมยังชอบเลยครับอาหารประเภทนี้นะฮะ สบายดีครับ เอ่อผมไปประเทศจีนผมไม่ได้กินอย่างนี้นะครับมันจะมีอาหารแบบอะไรไม่รู้แบบ ประเทศจีนอ่ะมันมัน อ่ะ อะไรนะครับ เออใช่ใช่แบบนั้นน่ะมีแต่แบบนั้นน่ะ วันนี้ผมอยากกินแบบนี้แหละเออแต่ผมกินร้านนู้นไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินใหม่นะครับ <laughs> นี่ฮะ ของแท้คือต้องมีอ่ามะกอกนะฮะแล้วก็จะมีพวกมะเขือมะเขือบ้าน มะเขือพวงเขาเรียกมะเขืออะไรลาว ฮะ
มักเด่น
หมักเด่นหมักเด่นนะอ่าหมักเด่นนะครับ หมักเด่นเขือ หมักเด่นเครือนะครับ แล้วก็ นี่เลยปลานิลปลานิลนะฮะ ปลาน้ำโขงไหนปลาน้ำโขง นี่เหรอชื่อปลาอะไรครับ ฮะ
ปลาปาก
ปลาป่าปลาป่านะครับผมก็ยังไม่เคยทานนะปลาประมาณนี้นะฮะ แล้วราคาเท่ากันไหมครับ อันนี้แพงกว่า
ปลาน้ำโขงจะแพง
นี่แพงกว่าอันนี้อันนี้กี่กีบครับ สามหมื่นห้าอันนี้ สี่หมื่นอ้อแพงกว่าห้าพันนะครับสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะตรงนี้ครับน่าทานมากนะฮะอันนี้ถ้าเกิดเราจะสั่งเขาจะไปย่างให้ใหม่นะครับแบบร้อนๆเลยนะฮะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ อืมแม่นแล้วนะครับกินกับข้าวเหนียวนะ ข้าวเจ้าก็ได้เนาะมีแต่ของน่ากินนั่นเลยครับดูครับสุดยอดเลยอะน้ำลายหกเลยฮะนี่ครับ พูดไปก็น้ำลายหก <laughs> เนี่ยสุดยอดเลย มีอะไรเอ่ยมีมีอะไรบ้าง ไส้กรอกไส้อั่ว ไอ้ไอ้ดำๆนู่น
ไส้อั่วเนื้อ
ไส้อั่วเนื้ออันนี้หมู ไส้อั่วเนื้อไส้อั่วหมูนะครับ อันนี้ตูดไก่ อันนี้หมูที่นี่เขาจะเรียกปิ้งนะหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งไก่ปิ้งเขาจะเรียกเป็นปิ้งปิ้งไก่แล้วปิ้งอึ่งไม่มีครับ ปิ้งอึ่งอึ่งไม่มีช่วงนี้ อึ่งบ่มีช่วงนี้เนาะ
แต่กบหมดแล้ว
กบหมดแล้วเอามีแต่กบเนาะอืมนี่ครับ โหร้านนี้ผมว่าน่าจะส้มตำอร่อยมากมีเครื่องครบหมดเลยครับที่นี่ครับเขาจะ
สังเกตได้เรือจนเบิดลำ
พอเริ่มหมดลำแล้วนะครับวันนี้น่าจะได้หลายแสนนะครับเป็นล้านบาทแล้วนะฮะ พอเป็นล้านกีบนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ เป็นร้านรู้สึกว่าจะร้านใหญ่ที่สุดในในนี้นะครับร้านชื่อร้านอะไรครับชื่อร้านอะไรครับ
ตำเรือ
ร้านอะไรนะ
ตำเรือ
ร้านตำเรือนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของร้านคือจะมีแบบเรือแบบนี้ฮะแล้วก็จะใส่พวกเส้นครับอะไรไหม
บอใส่มา
อ๋อใส่ใส่บักเขือป่ะอ๋อใส่บักเขือแบบนี้
แบบนี้นี่แหละ
ใส่แบบนี้หมดไปลำนึงโอ้หมดไปหลายลำแล้วครับนี่ครับขายดีมากเลยฮะส่วนใหญ่คนไทยหรือคนเอ่อลาวกินครับ เอ้ยไม่ใช่คนต่างชาติหรือคนเอ่อลาวกินครับ ทุกชาติทุกชาตินะลองชิมดูถ้าเกิดคนฝรั่งก็กินไม่เผ็ดอ๋อไม่เผ็ดนะฮะ ไม่เผ็ดไม่ปลาร้าเอาแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราใส่ปลาร้าไม่ไม่ใส่ ฝรั่งรู้เหรอ
ถามก่อน
อ๋อแค่ถามก่อนปลาร้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บ่ฮู้ก็ยงให้เขาเจ้าดม
<laughs> อ๋อยกให้ดมเลยนะ อ๋อสุดยอดเลยครับผมเห็นบางร้านเขาใส่กะปินะส่วนใหญ่เอ่อตำลาวนี่ก็ใส่กะปินะฮะ
ตำลาวไม่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ตำ Luang Prabang ใส่
ตำ Luang Prabang นะตำ Luang Prabang ต้องใส่กะปิเออเมื่อกี้ผมกินตำ Luang Prabang เลยหอมมากร้านแรกนู้นร้านนู้นนะ สุดยอดเลยครับร้านนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องลองลองมาชิมดูครับว่าอร่อยแค่ไหนครับ ครับ
ไม่มามาไม่ถึง Luang Prabang
อ๋อถ้าถ้ามาไม่ถึงไม่ได้กินชิมร้านนี้แสดงว่ามาไม่ถึงร้าน Luang Prabang นะครับโอ้ยจะมาดีไหมเนี่ยแบบนี้ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้ครับ
จะรอนะ
เดี๋ยวสำรวจร้านต่อไปนะครับ ฮัลโหล เนี่ยครับเอ่อนี่จะเป็นร้านข้าวแกงนะฮะก็มี โอ้โห คุณนิชาไม่แน่ใจว่าที่นี่เป็นตลาดเช้าด้วยเปล่าครับ เขาไม่ได้ขายใช่ไหม พวกพวกตลาดเช้าตลาดสดที่ไหนครับ ต้องเดินออกไปอีกนะอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไปดูตลาดสดด้านนู้นนะครับพรุ่งนี้นะฮะ ตลาดเช้านะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะขายลักษณะคล้ายๆกันนะครับจะเป็นปิ้งปลาปิ้งไก่อะไรเงี้ยครับ ปิ้งปลาปิ้งไก่แล้วก็ปลาดุกนะฮะ คอหมูย่างอะไรเงี้ยครับ ถ้าฝรั่งก็จะเรียกว่าอะไรนะบาร์บีคิวใช่ไหมอ่าฝรั่งก็จะเรียกบาร์บีคิว pork นะฮะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ไม่ขายเนื้อวัวนะครับ มันแพงหรือว่าไงถ้าไม่ขาย เนื้อวัว เนื้อวัวแบบปิ้งเนื้อวัวอย่างเงี้ยครับ ไม่ขาย มันค่อนข้างแพงนะอ๋อค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่าเออ เวลาลูกค้าซื้อเขาจะอาจจะต้องการของถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับปิ้งปลาปลานิลนะสุดยอดนะครับ ปิ้งกันตรงนี้ให้เห็นเห็นเลยนะฮะนี่ครับสดสด ผมถ่ายเป็นคลิปต่อเนื่องไปเลยนะครับสำหรับเอ่อตลาดแลงนะฮะ ที่นี่เขาเรียกตลาดตลาดแลงนะครับตลาดแลงที่ Luang Prabang นะฮะประเทศลาวนะครับ อันนี้ไก่นะครับไม่ใช่นกนะฮะไก่นะครับ ที่นี่เบียร์ลาวขายดีมากครับมีเกือบทุกร้านเลยนะฮะผมเห็นเขาจะแช่ไว้นะฮะ ฮัลโหล นี่ครับชาวต่างชาติก็เยอะนะฮะที่เข้ามานั่งทานกันนะครับส่วนใหญ่เป็นวัยหนุ่มสาวนะครับคนที่เที่ยว Luang Prabang นะฮะสังเกตดูได้จาก อายุนะฮะหน้าตานะครับหน้าเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกล้องถ่ายไปเพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะนี่ครับ อย่างเด็กฝรั่งเด็กอะไรแบบปิดเทอมแล้วก็มาเที่ยวกันอะไรเงี้ยครับ มาชิมอาหารเอ่อประเทศเพื่อนบ้านบ้างอาหารลาวบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะถูกคอฝรั่งนะเพราะว่ามันจืดๆนะแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องสั่งพวกส้มตำอะไรเงี้ย